John Deere X9 1000 Combine 2026 คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมในภาคเกษตรกรรมยุคใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรรายใหญ่และฟาร์มระดับอุตสาหกรรม ตัวเครื่องมาพร้อมดีไซน์ทรงพลังในโทนสีเขียวและเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของจอห์นเดียร์ที่เราคุ้นตาตัวถังแข็งแรงบึกบึนและถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดการสิ้นเปลืองพลังงานในทุกสถานการณ์ ภายนอกของ X9 1000 Combine มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED ขนาดใหญ่เพิ่มทัศนวิสัยในตอนกลางคืน ตัวถังถูกยกสูงเพื่อความคล่องตัวในพื้นที่ไม่เรียบ ระบบล้อแบบ Heavy Duty รองรับการทำงานในทุกสภาพดินไม่ว่าจะเป็นทุ่งข้าวสาลีข้าวโพดหรือถั่วเหลือง X9 1000 ก็สามารถทำงานได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้อยู่ที่ระบบเก็บเกี่ยวที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมด ทั้งระบบโรเตอร์คู่ที่ทรงพลังสามารถประมวลผลพืชผลได้เร็วขึ้นกว่าเดิมถึง 45%โดยไม่ทำลายเมล็ดระบบ Dynamic Power Flow ช่วยปรับแรงมอเตอร์อัตโนมัติตามน้ำหนักของพืชที่เก็บเกี่ยวทำให้ได้ผลผลิตที่สะอาดและสมบูรณ์มากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ John Deere X9 1000 มาพร้อมขุมพลังขนาด 13.6 ลิตร 6 สูบเทอร์โบชาร์จให้กำลังมากกว่า 690 แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติอัจฉริยะที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างต่อเนื่องแม้ในสภาพแวดล้อมที่หนักหน่วง อีกทั้งยังมาพร้อมระบบระบายความร้อนอัจฉริยะที่ลดอุณหภูมิได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ทำงานตลอดทั้งวัน ห้องโดยสารของ X9 1000 ถือเป็นจุดที่โดดเด่นไม่แพ้ภายนอก ด้วยดีไซน์ภายในที่หรูหราและสะดวกสบาย เบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12 นิ้วที่เชื่อมต่อกับระบบ Command Center สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันของเครื่องได้เพียงปลายนิ้วเดียว นอกจากนี้ยังรองรับระบบ GPS และ AutoTrac ช่วยควบคุมการทำงานอัตโนมัติทำให้เกษตรกรสามารถทำงานได้แม่นยำและประหยัดเวลามากขึ้น อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจคือระบบ Harvest Smart ซึ่งจะช่วยปรับรอบการทำงานและการป้อนพืชโดยอัตโนมัติให้เหมาะสมกับความหนาแน่นของพืชในแต่ละพื้นที่ ลดการสูญเสียผลผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยวสูงสุด ระบบนี้ถือเป็นหัวใจของ John Deere X9 1000 ที่ทำให้มันแตกต่างจากคอมไบน์ทั่วไปในตลาด X9 1000 ยังมาพร้อมถังเก็บเมล็ดที่มีความจุมากกว่า 16,000 ลิตรทำให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อยๆ และมีระบบปล่อยเมล็ดความเร็วสูงที่สามารถถ่ายเทผลผลิตได้ภายในไม่กี่นาทีเท่านั้น ถือเป็นคอมไบน์ที่ตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้จอห์นเดียร์ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมโดยการปรับปรุงระบบเผาไหม้ให้สะอาดยิ่งขึ้น ปล่อยไอเสียน้อยกว่าเดิม และประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่า 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้ X9 1000 ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรทรงพลัง แต่ยังเป็นมิตรกับโลกของเราอีกด้วย สำหรับการบำรุงรักษา X9 1000 ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายมีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชัน John Deere Operation Center ที่ช่วยให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการทำงานของเครื่องได้แบบเรียลไทม์ เช่นอุณหภูมิ รอบเครื่อง ปริมาณเชื้อเพลิง และเวลาบำรุงรักษาทำให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น John Deere X9 1000 Combine 2026 คือคำตอบของเทคโนโลยีในภาคการเกษตรสมัยใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างพลังความแม่นยำ และความชาญฉลาดไว้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรที่ทำงานได้จริงในทุกสภาพแวดล้อม และยังคงมาตรฐานความทนทานระดับตำนานของจอห์นเดียร์ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ John Deere X9 1000 Combine 2026 เครื่องจักรแห่งอนาคตที่พร้อมจะเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรของโลกไปตลอดกาล หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MotorMotive ของเราเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของรถยนต์และเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับนวัตกรรมยานยนต์รุ่นต่อไปที่จะทำให้คุณต้องทึ่งแน่นอนครับ